สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ และในวันนี้พวกเราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่กาญจนบุรีค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พวกเราจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศของห้องนอนนะคะ นี่เป็นยังไง สวยมาก เดี๋ยวเปิดประตูออกไปข้างนอกแล้วดูวิวสิ วิวข้างนอกสวยมาก ราคาไม่แพงด้วยนะคะที่นี่ นี่เปิดออกมาก็จะเห็นอย่างนี้ค่ะ โอ้วิวสวยมากเลย มีสระว่ายน้ำข้างล่าง ราคาก็ไม่แพงนะ คืนแค่ สองพัน กว่าบาทเอง สองพัน นิดๆนะคะ ก็ได้บรรยากาศที่เห็นวิวภูเขาวิวแม่น้ำนะคะ นี่ สวยมาก โดนัทก็ถ่ายรูปใหญ่เลย อ่า ก็ได้ห้องนะคะ ห้องนอนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่ร้านอาหารคีรีธาราค่ะ นี่ร้านอาหารนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะ
ฮาราคิริ
ที่กาญจนบุรีที่นี่
เย็นตอนนี้ก็เย็น
ก็เลยอยากจะมาลองทานอาหารนะคะ ไม่รู้ว่าแค่บรรยากาศดีเท่านั้นหรือเปล่า ต้องดูว่าอาหารอร่อยหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าผมกินไม่ได้ครับผม
ใช่ เตาอี้ท้องเสีย
เสีย
น่าสงสารมา
ขี้แตก หมดแรง
ก ขี้แตกหมดแรงค่ะ
ไม่มีแรงแม้แต่จะเดิน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในข้างในดีกว่า
จะรักฉันไว้ทำไม เขาไม่กล้าเดินลงบันไดเนี้ยพี่เมย์อะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เขากลัวจะดุด <laughs> ดูเขาใส่รองเท้าไปดิ โอ้จบแล้วใส่ส้นสูงมาบ้าแล้ว นี่ต้องใส่แบบลุยๆแบบนี้นี่เห็นไหม เฮ้ย ปิดแบรนด์ไว้ด้วยนะ
เออ
ไม่ไม่มีสปอนเซอร์
อาหารที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ รสชาติไม่แพ้ร้านอาหารทั่วๆไป แต่ว่าที่นี่อาหารมาเสิร์ฟช้าหน่อยฮะ เหมือนว่าที่นี่จะมีเด็กเสิร์ฟไม่เยอะเท่าไหร่นัก
ที่นี่อาหารมาช้าไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ มันคือสโลแกนของที่นี่นะครับ เขาเรียกกันว่าวิถีแห่งสโลไร ช้าแค่ไหนลองถามรถไฟดูสิครับ โอ้โหพี่ขนาดรถไฟที่นี่มันยังช้าเลยอะครับ
Later.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาดริมแม่น้ำนะคะ ก็จะมีรางรถไฟให้คนนี้น่ะ ยืนถ่ายรูปกันให้หึ่มเลยค่ะ
มีพวกต่างชาติมาเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ คนต่างชาติแล้ว
เป็นตลาดที่แบบ อยู่ข้างรางรถไฟใช่ไหม
ใช่แล้ว
เวลาคนเดินไปเดินมาซื้อของ
ก็ชนเลย
<chuckles>
ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
ไปดูกันไปดูกัน
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่มีแต่คนตายค่ะ
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่ามันเป็นสะพานที่แบบว่า เมื่อสมัยก่อนเขาแบบรบกันอะไรอย่างงี้ปะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอะประมาณนั้นอะ
ต้องไปอ่านประวัติ
เฮ้ยมีคนตายได้ไงดูคนถ่ายรูปดิแล้วเป็นทางรถไฟอะ รถไฟมาแล้วชน
รถไฟมาก็ แบะแหลกกันหมดเลย คนมาถ่ายรูปเต็มเลยเนาะ
ได
อาจจะชิคและสวย
้ อยากถ่ายบ้างอะแต่คนเยอะเกินอะ
อ่าทำอะไรเจ๊ ปีใหม่ซื้อหวย
ในเวลาต่อมา
พอตกกลางคืนก็ไม่มีที่จะไปนะคะ พวกเราก็เลยไปหาที่เดินเล่นตามวิถีชาวกรุงค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ เพราะว่าดึกมากแล้ว พวกเราก็เลยไปแวะเดินเล่นที่ถนนคนเดินปากแพร่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะคือถนนเก่าแก่ ถือเป็นถนนคอนกรีตสายแรกของเมืองกาญจนบุรีเลยนะคะ
ปลาหมึกยั่วๆจ้า ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ ก็เป็นถนนแล้วก็มีตลาดปกตินิดเดียว ตลาดนิดเดียวเอง หรือว่าวันนี้เขาไม่ค่อยเปิดก็ไม่รู้ เอ้ยซาลาเปาน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ม
ดูดิซาลาเปา
ี หมู เอาครีมนมสด ปลา ตัวนี่ว่าแต่มันมีสึเอ้ย กาฟิลนี่หว่า มันมีแบงค์พัน โนนัทยืนตัวเดียว ไอรอนแมนก็มีจุนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเกลียบ
แบ็คแมนโชจูได้แล้ว
ตะโกนมาดิ
ไม่ก็เดินตรงมาเรื่อยๆก็เจอแล้ว
ฮัลโหลเดินตรงมาเรื่อยๆก็เจอ อาจจะให้นมเขาไหม
อะไรอะไรอันนี้อะไร
ป้อนนม
แบะแบะ
ป้อนนมเท่าไหร่
มีอะไร ทำอะไรอันนี้
บาท
ป้อนนม
ป้อนนมสิบบาท
โอ้พระเจ้าจอร์จนั่นมันใหญ่มากโคนมชัดๆเฮ้ยเจ้าเป็ดแกอย่าเบียดฉันสิและแกไม่ใช่เป็ดล้อเบียดฉันทำไมเล่าตูดฉันจะตกอยู่แล้ว ว้าวนม
ลูกมากิน
อร่อยมากเลย
นี่ให้กินนมแล้วขอจับ
มันหิวนมมากเลยอ่ะมันดูดจบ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 เลยอยากกินมือฉันนะเฟ้ย
เฮ้ยเพื่อนอย่ากินหมดแบ่งให้ผมกินด้วย
กางเกงอ่ะ ตัวน้อยอย่าอย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้อง อย่าแย่งน้องอันลูกกินเข้าไปเองโตแล้วจะแย่งน้องทำไม
มันหมดแล้วอ่ะ
โอ้น่าสงสาร
เอ้ยน่ารัก
และไอ้พวกนี้ล่ะไม่กินแล้วมันอิ่ม อะไรอะไอ้ตัวนี้มาแย่งน้องใช่ไหมฉันเห็นเองฉัน
ผมไม่ได้แย่งครับแต่ผมหิวนมจนตาลายจนทนไม่ไหวแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วว่าหมดแล้ว เดินตรงไปก็ถนนแล้ว
เหมือน เหมือนตลาดนัดมือสอง
ถนนแบบ ใช่ก็ไม่รู้มือสองหรือเปล่าแหละ
ตลาดนัด
ก็มีของกินเยอะก็เหมือนตลาดทั่วไปอ่ะที่เขาขายอย่างเงี้ย
เหมือนตลาดแถวบ้าน
แต่หนูว่ามีน้อยนะ
มีน้อยอยู่ เพราะวันนี้มันฝนตกด้วยแหละ
อืม
วันต่อมา
ในวันต่อมานะฮะเราก็ได้หาที่เที่ยวกันก่อนจะกลับบ้านกันนะซึ่งทีแรกก็กะว่าจะไปเที่ยวแถวเขื่อนการไปดูพระอาทิตย์ตกฮะสุดท้ายก็มาจบกันที่น้ำตกครับ
ไปเอาถ่ายความน่ารักของมันหน่อยสิที่นี่ก็คือแมวเขา
แมว
แมวป่า แมวป่า
น่ารัก
ผมไม่ใช่แมวภูเขาครับแมวภูเขาก็ต้องอยู่บนเขาสิครับ
อันนี้เมย์ก็เช่าเสื่อมานะราคาสามสิบบาทแต่เสียค่ามัดจำหนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดเราเอาเสื่อมาคืนเนี่ยเราก็จะได้ค่ามัดจำคืนมาหนึ่งร้อยบาท และตรงนี้ก็มีของขายเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ส้มตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยขายก็สามารถสั่งส้มตำที่นี่ไปกินข้างในได้
เตรียมตัวไปไหนนั่งรถ
นั่งรถไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณ นี่ มีรถออกแล้ว
อ่า
เฮ้ยดู รถออกแล้วนะคะตอนนี้ขับเร็วมาก
ขับเร็วมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าน้ำตก
เอราวัณนะคะ
ได้น้ำตกเอราวัณ
อ่ะข้างหลังเอ้ย
ข้างหลังหันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย
Everybody gives you advice, yeah, on how to live your life, how to live your life. Don't you know that life is full of surprises? You better realize.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่น้ำตกเอราวัณนี่โอ้ยบรรยากาศดีมากค่ะ เหนื่อยมากขอบอก
Heart works. Nobody knows, Nobody cares. It's time for you to live your life, yeah. You can do it right now. Oh, you can do it right
โดนปลาตอด มันเห็นขาเป็นอาหารเว้ย
ปลามันตัวใหญ่
ไปไปนั่นตรงโน้น
You can do it right now. Now, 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 right now, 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 right
เอาพวกเราเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในถ้ำรู้หรือเปล่าว่าคุณปู่ของพวกเราเนี่ยเคยเป็นมนุษย์ถ้ำมาก่อนถ้ำอะไรครับถ้ำหมอก
และนี่ก็คือวิธีการส่องดูปลาให้น้ำใสกว่าเดิม
แม่ครับมันแอบดูนมแม่ครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปทำงานต่อนะคะ เวลาพักผ่อนเวลาความสุขมันหายไป
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us.